อ่านะครับสักครู่นะครับนะตอนนี้เขาอยู่กันตีกาดบันดอนนะครับในไล่สดนะครับในเพจกำนันต้อมนะครับอ่าใจเย็นๆนะครับฝั่งนี้นะครับ อ่าหัวหน้าเชิญครับเชิญครับเชิญครับอ้าว ขอเสียงหน่อยแล้ว มาแล้วมาแล้วใจเย็นๆนะครับ
เราต้องส่งเสริมช่วยกันนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะบ่ต้องดันมานะครับเนาะครับใจเย็นๆครับโอ้ ลุงสวัสดิ์สวัสดีครับผม
ได้พี่อ่ะโอเคใจเย็นๆนะครับ
ครับพี่
ข้างข้างข้างหน้านี่เขาเขาจะหายใจบ่ออกครับกรุณาว่าคนข้างหลังอย่าดันเข้ามานะครับข้างหน้านี่มีหลอนข้างหน้านี่มีหลอนตัวนะครับระวัง พอหลอนข้างหน้านะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เด็กหญิงเด็กหญิงพิชาพรจิตระเบียบเด็กหญิงพิชาพรจิตระเบียบทำกระเป๋าสตางค์ตกไว้นะครับ
พี่ถือไม้ให้ผม
เด็กหญิงพิชาพรจิตระเบียบ
เอาเอากล้องพี่กำนันต้อม
ครับครับครับ
ใครจะเป็นลมบอกนะครับ
ไอ้เต๋อไอ้เต๋อ ใครจะเป็นลมให้ให้ช่วยกันดูด้วยนะยกมือด้วยนะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับตอนนี้ ใจเย็นๆนะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมียังพอมีเวลาอยู่นะครับผม
เอาเอาเอาลำไยลงเลยก็ได้พี่ ไม่ไม่ลงลงไปตั้งนู้นก่อนก็ได้
ชิกชิก เดี๋ยวสลับข้างนะครับ ด้านหลังด้านหลังยังพอได้อยู่นะครับ นะต่อยหลังด้านหลัง
ครับได้ครับ
อ่านับ นับถอยหลังอีกสิบวินาทีจะคุณพิธาจะหันไปด้านหลังนะครับผมสิบ เก้า
อย่าหันมาฝั่งนี้ละมาละ
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ระวังรถนะครับระวังรถระวังรถนะครับระวังรถระวังรถนะครับระวังรถนะครับรถรถรถมาครับรถมา พอพอพอห้องมือรถพอห้องมือรถเดินเดินสัญจร